บรรยากาศทางเข้าหน้าร้าน Tom Lee นะครับ ที่มองเห็นนั่นคือมัสยิดนะครับที่อยู่บนถนนนาธานโรดเป็นมัสยิดที่ใหญ่มากนะครับ ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของย่านจิมซาจุยบนฝั่งเกาลูนนะครับ และที่เห็นก็คือร้านนะครับช็อปต่างๆครับเยอะแยะมากมายพวกนี้นี่มีหลายจุดนะครับไม่ได้มีแค่จุดเดียว นะครับในยี่ห้อเดียวกันนี่มีกระจายอยู่ทั่วไปหมดทั่วเกาะฮ่องกงโดยเฉพาะย่านจิมซาจุย อันนี้คือทางเข้านะครับทางเข้าของ ร้าน Tom Lee Music นะครับสาขาใหญ่ที่สุดของเกาะฮ่องกง มองเห็นไกลๆนะครับทาสีเหลืองสดใส ถ้าทางจะ renovate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวที่แล้วที่ผมมานะครับที่รีวิวให้กับพี่น้องชาว กีตาร์แกลเลอรี่ ดอท เน็ต นะครับ อันนั้นยัง ไม่เรียบร้อยดีนะครับ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะข้ามเข้าไปดูในร้านกันนะครับ กองสั่นหน่อยนะครับเพราะเดินถ่ายไปด้วยนะครับ อ๋อชื่อถนนครับชื่อถนนดูชื่อถนนกันครับ อาเมรอนโรดนะครับ โอ้ทาสีเหลืองสวยสดใสเลยครับ เป็นชื่อร้านที่ผมมองเห็นที่ไรแล้วผมรู้สึกมีความสุขทุกครั้ง อันนี้โรงแรมที่อยู่ใกล้ๆครับ Hotel Benito นะครับ ใครจะมาซื้อกีตาร์อย่างเดียวนะครับซื้ออุปกรณ์ดนตรีอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะอะคูสติกหรือไฟฟ้าผมแนะนำโรงแรมนี้เลยครับท่านตื่นมาแล้วก็ นะฮะ เดินนิดเดียวครับก็ไปซื้อได้เลยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับวัน วันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ อ่าเอ๊ะหรือวันอะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ลองไปชมรีวิวเก่าๆแล้วกันครับที่ผมบอกไว้นะครับว่าวันไหน นะครับที่เปิดกี่โมงปิดกี่โมง นะครับแต่วันนี้ครับวันอาทิตย์ครับวันที่ผมมาวันอาทิตย์ผมจำได้ก็คือเปิดประมาณสัก น่าจะเก้าโมงนะครับเปิดเก้าโมงแล้วก็วันนี้จะปิดสองทุ่มครับปิดเร็วกว่าวันอื่นๆนะครับวันอื่นๆจะปิดสามทุ่มครับ จะห่างกันหนึ่งชั่วโมงนะครับวันอาทิตย์เขาถือว่าเป็นวันพักผ่อนครับแล้วคนส่วนใหญ่ที่นับถือคริสต์นะครับก็จะไปเข้าโบสถ์เข้าวัดเข้าวากัน โอเคครับเดี๋ยวเราคงเข้าไปข้างในแล้วนะครับ คงไม่ต้องถ่ายผมนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องถ่ายหน้าตาก็ไม่ได้ดีอะไร นะครับถ่ายไปก็นะฮะ เดี๋ยวพาทุกท่านอารมณ์เสียเปล่าๆนะไปดูข้างในสวยๆดีกว่านะแต่ผมคงไม่สามารถนำภาพมาให้ทุกท่านเห็นได้นะครับเพราะข้างในเขาห้ามห้ามถ่ายจริงๆนะครับ เราถ่ายเพียงภายนอกแล้วกันนะครับ Fender ครับ Harrison In แล้วก็สำหรับคอล็อกครับ อี เอส พี แอล ที ดี Ibanez
ठीक है, ऐसी ऐसी सब ठीक है।